ค่ะ คันนี้เลยนะคะ HYUNDAI H-1 สองจุดห้า ELITE ค่ะ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ภายในนะ ต้องบอกเลยว่าหรูหราสุดๆ เรียกได้ว่าสายบันเทิงสายปาร์ตี้นี่ คันนี้พลาดไม่ได้เพราะว่า ครบครันหมดทุกอย่างแล้วนะ เรียกได้ว่าความสะดวกสบายมีมาให้ครบครันเลยนะคะ สำหรับสายบันเทิงที่หา HYUNDAI H-1 อยู่นะพลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า HYUNDAI H-1 คันนี้นะคะจัดเต็มมาให้ครบครันนะคะ เรื่องความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ภายในนะคะที่มาพร้อมกับความบันเทิงต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะรถรุ่นอะไรนะคะ แล้วก็ภายในภายนอกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะคันนี้เลยนะคะ HYUNDAI H-1 สองจุดห้า ELITE ค่ะ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าโฟล์กแบบนี้นะคะ เป็นรุ่น Elite ค่ะ จะเป็นรุ่นรองท็อปนะคะ รถสวยสภาพดีเลยนะคะ คันนี้เจ้าของคนเดียว แล้วก็แต่งเต็มมาให้ทุกอย่างแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดกับปั๊มโดยตรงได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ด้านหน้านะ ไฟนะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟวงแหวนแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดตั้งไฟ daylight มาเพิ่มเติมนะคะ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอก อ่าคันนี้จดทะเบียนรยสองป้ายฟ้าแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะล้อแม็กเดิมโรงงานค่ะ แล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ทั้ง สี่ เส้นเลยล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะจะได้สีพิเศษของ HYUNDAI H-1 นะคะ จะออกสีเทาๆ ม่วงๆนิดหนึ่งนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงคันนี้นี่ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว รอบคันประตูเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า ส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังเซ็นเซอร์หลังติดตั้งมาให้ สี่ จุดค่ะ อ่า คันนี้นะคะ มีกล้องมองหลัง มีกล้องมองหลังส่วนฝาท้ายนะคะ เปิดขึ้นมานี่แบบนี้เลย รถสวยสภาพดีตะคงตะเข็บเดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ภายในตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะ วี ไอ พี นะ เป็น วี ไอ พี ทั้งคัน อ่า เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าติดตั้งอะไรมาเพิ่มเติมบ้างนะคะ คันนี้นะคะสามารถสตาร์ทรถได้จากรีโมทเลย คันนี้นะคะรีโมทจะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถสตาร์ทรถได้จากด้านนอกเลยนะคะ ด้านในนะคะ ปุ่มเป็นปุ่มสตาร์ทติดตั้งมาเพิ่มเติมนะคะพวงมาลัยหนัง multifunction ค่ะ รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์วิ่งไป เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ ภายในนะคะ จอ Android Touchscreen นะคะ แอร์ดิจิตอล อ่า เกียร์ออโต้ค่ะ ส่วนทางด้านคอนโซลนะคะ คอนโซล สภาพดี สวยสภาพดีนะคะ ไม่มีรอยแตกหักนะคะ หรือรอยขีดข่วนใดๆ เอกสารคู่มือการใช้งานก็มีมาให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Book Service อ่าหรือว่าคู่มือการใช้งานต่างๆอ่าแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะ รถมือเดียว อ่ารถมือเดียวอ่าสำหรับใครที่สนใจจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ add ไลน์มามาได้เลยนะคะตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะอ่าแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้คันนี้ซื้อเงินสดได้ค่ะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะแล้วก็คันนี้สภาพเบาะนะคะเบาะไม่ยั่วไม่ย้อยไม่แตกลายงานะสภาพเบาะยังเต็มๆอยู่นะคะส่วนด้านหลังนะคะอ่าประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้นะคะติดตั้งบันไดไฟฟ้ามาให้ทั้งสองข้างนะ อ่าประตูก็ไฟฟ้าทั้งสองข้างเช่นเดียวกันอ่านะคะแล้วก็ภายในนะต้องบอกเลยว่าหรูหราสุดๆเรียกได้ว่าสายบันเทิงสายปาร์ตี้นี่คันนี้พลาดไม่ได้เพราะว่า ครบครันหมดทุกอย่างแล้วนะคะเริ่มต้นตั้งแต่เบาะก่อนเลยนะคะเบาะตัวนี้นะคะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะเบาะ วี ไอ พี ทั้งคันนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังสำหรับด้านหลังก็เปลี่ยนมาใหม่นะคะแล้วก็ตัวเบาะฟังก์ชันของเบาะนะคะปรับขึ้นลง ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะเดินหน้าอ่าแล้วก็ตรงนี้ที่รองน่องนะคะก็ปรับเป็นไฟฟ้าแบบนี้ นะคะแล้วก็ ส่วนตอนที่เดินหน้าถอยหลัง อ่า ปรับเดินหน้าถอยหลังนะคะก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะเป็นแบบนี้ทั้งสองตัวเลยนะคะแล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี ค่ะ อ่ามีที่เสียบ ยู เอส บี ทั้งสองข้างแบบนี้ ค่ะแล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะติดตั้งเคาน์เตอร์มาให้นะคะเคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะจะมีเฉพาะในรุ่น Grand Starex วี ไอ พี นะคะแต่ตัวนี้นะคะเป็นตัว Elite นะคะได้เคาน์เตอร์ ติดตั้งลายไม้นี่ตกแต่งลายไม้แบบนี้หรูหรามากๆเลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะแล้วก็ติดตั้ง sub bass ตัวนี้มาให้เรียบร้อย นะคะอุปกรณ์อุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟน นะคะเครื่องเสียงต่างๆนะคะอ่าตัวนี้นะคะก็มีที่เสียบ power outlet นะคะมีที่เสียบไฟนะคะแล้วก็จอสามารถเลื่อนสไลด์ขึ้นลงได้เลยนะคะเมื่อเรา ไม่ได้ใช้งาน นะคะแล้วก็นี่สามารถเอาขึ้นมา ตอนในขณะที่เราใช้งาน อ่าแล้วก็ด้านบนนะคะเรียกได้ว่าช่องแอร์มีให้ครบเลยนะคะสำหรับคนนั่งด้านหลังไม่มีร้อนแน่นอนนะคะเรียกได้ว่าความสะดวกสบายมีมาให้ครบครันเลยนะคะก็ส่วนด้านบนนะคะด้านบนติดตั้ง Ambient Light มาให้แล้วนะคะแล้วก็หลังคาเนี่ยทำใหม่นะหลังคาทำใหม่อย่างที่อย่างเรานอนดูดาวได้เลยนะคะเพราะว่าไฟตัวเนี้ยตัวเนี้ยจะเปลี่ยนสีได้นะคะเปลี่ยนสีแดงสีน้ำเงินได้เลยอ่าเนี่ยอันนี้เขาเปลี่ยนสีของเขาละ โอ้เรียกได้ว่าหรูหราแล้วก็ วี พี สุดๆค่ะค่ะสำหรับห้องเครื่องนะคะเปิดฝาโปร่งมาดูเครื่องได้เลยนะคะคันนี้นะคะเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซี เป็นเครื่องดีเซลนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะคะฝาโปร่งเดิมๆแบบนี้นะคะน็อตไม่มีขยับเลย อ่ารถสวยสภาพดีคันนี้รู้สึกว่าจะติดคันเร่งไฟฟ้ามาด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ เครดิตดีดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดค่ะ ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ แล้วก็พิเศษเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ภายในปีนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ HYUNDAI H-1 สองจุดห้า ELite ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะคะ คันนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะคะ คันนี้จัดโปรโมชั่นในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ได้ VIP คุ้มสุดๆแบบนี้นะคะ ในราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท ใครสนใจสอบถามรายละเอียดกับปั๊มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ด้านล่างนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวามือนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ